สวัสดีครับทุกท่าน กับผมนายณัฐพล อินทศร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสวด ขออนุญาตนำเสนอแนวทางการเพิ่มมูลค่าจากขยะ ด้วยการผสมผสานอัตลักษณ์ท้องถิ่น หรือที่เรียกกันว่า Soft Power โดยเน้นที่ขยะแห้งที่ไม่สามารถขายเป็นขยะรีไซเคิลได้ ซึ่งเป็นขยะที่หลายคนมองว่าไร้ค่า แต่จริงๆ แล้วสามารถสร้างประโยชน์และสร้างรายได้ให้กับชุมชนหมู่บ้านได้อย่างไม่น่าเชื่อครับ ภูมิปัญญาท้องถิ่นและความคิดสร้างสรรค์ เมื่อเรานำมาเชื่อมโยงกับขยะ ก็สามารถเปลี่ยนของไร้ค่าให้กลายเป็นของมีคุณค่า ทั้งในเชิงเศรษฐกิจและวัฒนธรรมได้ ตัวอย่างที่ 1 ไม้กวาดจากขยะพลาสติก ขวดพลาสติกที่ใช้แล้ว โดยเฉพาะขวดน้ำดื่มขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ ส่วนใหญ่มักจะถูกทิ้ง เพราะขายไม่ได้หรือมีราคาต่ำมาก องค์การบริหารส่วนตำบลสวด ได้สนับสนุนให้นำขวดพลาสติกเหล่านี้ มาดัดแปลงเป็นไม้กวาด โดยการตัดเป็นเส้น ใช้ความร้อนดัดรูปแล้วประกอบกับด้ามไม้หรือไม้ไผ่ จุดเด่นคือ ขวดพลาสติกมีความแข็งแรงทนทาน ใช้งานได้นาน และยังสะท้อนถึงภูมิปัญญาชาวบ้านที่รู้จักนำของเหลือใช้กลับมาใช้ใหม่อย่างชาญฉลาด นอกจากนั้น บางชุมชนหมู่บ้าน ก็ออกแบบลวดลายตกแต่งด้ามไม้ให้มีลวดลายแบบไทย หรือแบบชนเผ่าท้องถิ่น เพิ่มอัตลักษณ์มูลค่าทางวัฒนธรรมกับผลิตภัณฑ์อีกด้วย ตัวอย่างที่ 2 เก้าอี้จากยางรถยนต์เก่า ยางรถยนต์เป็นอีกหนึ่งขยะที่กำจัดยากมาก องค์การบริหารส่วนตำบลสวดได้ส่งเสริมนำยางรถยนต์เก่ามาประดิษฐ์เป็นเก้าอี้นั่งกลางแจ้ง หรือเฟอร์นิเจอร์สนามโดยใช้เทคนิคพื้นบ้านทำให้เกิดเก้าอี้ที่ไม่ซ้ำใคร นอกจากจะช่วยลดปริมาณขยะ ยังสร้างรายได้ให้กับกลุ่มอาชีพในชุมชน และสามารถต่อยอดเป็นของตกแต่งบ้าน หรือแม้แต่ของฝากนักท่องเที่ยวได้อีกด้วย และองค์การบริหารส่วนตำบลสวด ได้นำเก้าอี้จากยางรถยนต์เข้าร่วมโชว์ในงานของดีอำเภอบ้านหลวงเป็นประจำทุกปี ประโยชน์ที่ได้รับ ลดปริมาณขยะที่เผาทำลายหรือฝังกลบ สร้างอาชีพและรายได้ในระดับครัวเรือน ส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นและอัตลักษณ์ไทย ต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ Soft Power ที่สามารถนำเสนอสู่เวทีโลก สรุปดังนี้ครับ การจัดการขยะไม่จำเป็นต้องจบที่การกำจัด แต่สามารถเริ่มต้นใหม่ในรูปแบบของการสร้างมูลค่าเพิ่ม โดยเฉพาะเมื่อเรานำความคิดสร้างสรรค์และอัตลักษณ์ท้องถิ่นเข้ามาผสมผสาน ไม้กวาดจากขวดพลาสติก และเก้าอี้จากยางรถยนต์ เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเล็กๆ ที่จะทำให้เราเห็นว่าขยะไม่ใช่ปัญหา หากเรามองมันด้วยมุมมองใหม่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ